สวัสดีค่ะ มาฟังไพ่คลายเครียดกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่เมืองไทย สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศ เอมิลี่ยินดีต้อนรับทุกๆประเทศเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากนะคะ ดีต่อใจมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ใครกำลังคลั่งรักคุณ มากันสามกองค่ะ มีกองผีเสื้อ กองม้าหมุน แล้วก็กองลิลลี่ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย ขอให้ส่วนที่ดีๆ ส่วนของคำทำนายที่ดีตรงกับเพื่อนๆนะจ๊ะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า มาดูกันเลยจ้า ใครกำลังคลั่งรักคุณ Three of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ The Moon ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ Queen of Swords ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Six of Swords ค่ะ หกดาบนะคะ Two of Swords ค่ะ Four of Swords ค่ะ Temperance ค่ะ Seven of Swords ค่ะ ใต้สำรับ วันนี้เอมิลี่ไม่ได้สับไพ่ให้ฟังนะคะ กลัวเพื่อนๆจะเสียเวลาแล้วก็กลัวเพื่อนๆจะหนวกหูด้วยค่ะ เพื่อนๆอยากให้สับไพ่ให้ฟังหรือว่าไม่อยากคะ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ คนที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ค่ะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมา ไพ่ The Moon เป็นไพ่ที่บอกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นการเก็บซ่อนความรักความรู้สึกที่ดีไว้ไม่ยอมบอก ไม่ยอมพูดออกมา ไม่ยอมพูดความจริง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่แน่นอน ยังไม่สามารถเปิดเผยต่อบุคคลทั่วไปได้ อาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนคุยหรือว่า friend with benefit ก็ได้นะคะ มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น มีความคลุมเครือเกิดขึ้น แต่ก็มีความคิดถึงเกิดขึ้นด้วยค่ะ ไพ่ The Moon ออกมาบอกว่าคิดถึง เวลานอนก็คิดถึง ตอนกลางคืนก็คิดถึง แต่ว่าคิดถึงในมุมของความเศร้า คิดถึงอยากมีกัน แต่ว่ามีกันไม่ได้ เลยเกิดความเศร้าขึ้นมา มีไพ่สามดาบขึ้นมายืนยันว่ารู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้า ที่ไม่อาจจะมีคุณได้ ณ ตอนนี้ มีแต่ความรู้สึกเศร้าและคิดถึง อาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะคะ มีพลังงานไพ่คู่ขึ้นมา King of Swords กับ Queen of Swords ขึ้นมา มีการตัดสินใจ มีการคิดแล้วก็ตัดสินใจ ตัดสินใจบางคู่มีการเดินออกจากกันไปนะคะ มีไพ่ Six of Swords ขึ้นมา มีการตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่อาจจะเกิดขึ้นตอนนี้ได้ มีความรู้สึกรักกัน มีความรู้สึกที่ดีให้กัน ไพ่ Page of Pentacles ขึ้นมายืนยันว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กัน มีความรักส่งถึงกัน ใจถึงใจ ใจแลกใจ แต่ไม่อาจจะใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่อาจจะใช้ชีวิตด้วยกันได้ณขณะนี้ มีการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป มีการตัดความสัมพันธ์นี้ไป บางรายก็นิ่ง ใช้วิธีการนิ่ง ไม่ติดต่อไม่พูดคุย อยู่เงียบๆ อยู่ในจุดของตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเอง ทำงานของตัวเอง ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองไปอย่างเงียบๆ ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้พูดคุยกันมาก อยู่ในมุมของตัวเอง อยู่ในมุมเงียบๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นคนที่มีความน่ารัก แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนที่ดูแลเขาได้เป็นอย่างดี ถ้าได้ใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ณตอนนี้ยังไม่อาจจะใช้ชีวิตด้วยกันได้ ยังไม่อาจที่จะมีกันได้ เขามองคุณในมุมที่ชื่นชมนะคะ แต่ยังไม่อาจมีกันได้ เพราะเหตุผลบางอย่างอะไรก็ไม่ทราบ รอให้มีการเปลี่ยนแปลง รอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลง รอให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รอให้มีการปรับตัวไปในทางที่ดี รอให้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไป ได้มามีกัน ได้มามีโอกาส ได้มีกัน เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบนี้กันค่ะ ว่าไพ่ใบนี้จะบอกว่าอะไร Moving forward นะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่า moving forward the first step is taken within our stillness ก็คือเป็นการรุกคืบในความเงียบค่ะ เป็นการที่ความสัมพันธ์ ความรู้สึกดำเนิน ดำเนินไป เดินหน้าไป แต่เป็นการเดินหน้าอยู่ในความเงียบ อยู่ในความนิ่ง เป็นการค่อยๆคืบหน้าไปในความนิ่ง ความเงียบ ทุกอย่างนะคะ เดินหน้า เดิน เดินไป ไม่รู้ว่ามีจุดหมายหรือเปล่า แต่มีแสงแห่งความสุขอยู่ข้างหน้านะคะ มีพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้ากำลังเดินไป เดินไปในความเงียบ ทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่ในความเงียบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันดีกว่าค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆ ที่เลือกกองผีเสื้อนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ ถ้าไม่สับไพ่แล้วเหงาไหมคะเพื่อนๆ หรือว่า สบายหู เดี๋ยวเรามาดูกัน นะจ๊ะ ไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆ ขอคำแนะนำที่ดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อหน่อยนะจ๊ะ ไพ่นางฟ้า เอาใบนี้ละกันค่ะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า อาจจะได้มีการคุยกันพูดคุยกันตกลงกันด้วยสันติวิธี อาจจะมีทางออกที่ดีที่เป็นสันติวิธี เป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกคน Listen to your intuition ไพ่บอกว่าให้ฟัง ฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณ เสียงในใจของคุณจะบอกเองว่า คุณควรที่จะ เดินหน้าไปทางไหน คุณควรที่จะเดินต่อไปไหมนะคะ ไพ่บอกว่าให้ฟังสัญชาตญาณของคุณเอง A year from now จะมีจุดที่ เป็นความสุข สิ่งที่คุณต้องการ ความสุขในชีวิต สิ่งที่คุณหวัง จะเป็นจริงได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ A year from now หนึ่งปีข้างหน้า อาจจะมีทางออกที่ดี ทางออกที่เป็นสันติวิธีนะคะ ทางออกซึ่งนำพามาซึ่งความสุขมาสู่คุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้ววันหลังเรามาฟังไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกันเลยจ้า Six of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ Three of Cups ค่ะ Magician ค่ะ Eight of Cups ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ Three of Swords ค่ะ Two of Pentacles ค่ะ Page of Cups ค่ะ Five Wands ค่ะ ใต้สำรับเป็น Knight of Wands ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน สวัสดีค่ะแฟนคลับกองม้าหมุน สวัสดีค่ะสาวกกองม้าหมุน วันนี้เอมิลี่ไม่ได้สับไพ่ให้ฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเสียงสับไพ่ก็สามารถคอมเมนต์บอกเอมิลี่ได้นะคะ เอมิลี่กลัวเพื่อนๆจะเสียเวลาแล้วก็กลัวเพื่อนๆจะหนวกหูด้วยอะค่ะ ใครที่กำลังคลั่งรักคุณนะคะ คนนี้ค่ะ อัศวินคนนี้ค่ะ ขี่ม้ามานะจ๊ะ เขารู้สึกว่า คุณ สวย หล่อ ดูดี มีเสน่ห์ มีออร่า ดูน่าเข้าหา ดูเข้าถึงยาก ดู สบายสบายสดสดชิลๆดูเป็นแม่ค้างคาวน้อยที่น่ารัก อยากจะเข้าหาอยากจะขี่ม้ามารวบนะคะ อยากจะขี่ม้ามาหาเขาคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านรอบตัวเลยนะคะ ทำงานเก่ง รู้ทันคน ฉลาด อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี หรืออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีการเดินทางก็เป็นได้นะจ๊ะ ในบางรายบางความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่เดินออกจากกันไป ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับคุณแล้วเดินออกจากกันไป ก็เป็นได้นะคะ ทิ้งให้คุณสดสดสวยสวยชิลๆสบายๆ ดูเป็นที่ต้องการอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเร่าร้อน ดูเป็นที่ต้องการของตลาด ดูเป็นที่น่าอยากได้ บางความสัมพันธ์ก็เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่า friend with benefit หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ มีความสนใจคุณ อยากจะมอบเหรียญที่กลมโตให้นะคะ เหรียญอันนี้อยากจะมอบทางออกให้ อยากจะมอบเหรียญให้ อยากจะมอบประตูให้ ประตูทางออก มาดูแมวที่ห้องฉันไหมจ๊ะ มาดู Netflix ที่ห้องฉันไหมจ๊ะ อยากจะแบบนี้นะคะ แมวค่ะ แมวเต็มเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังสองจิตสองใจอยู่ ยังไม่กล้าที่จะ take action ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมาก แต่มีความรู้สึกที่ดี เป็นเหมือน Page of Cups ค่ะ เป็นพลังงานความรักที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าถ้ารักมานานแล้ว ความรักนี้ก็ยังสดใหม่ ยังรู้สึกว่ายังดีด้า ยังรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ Puppy Love เป็นช่วงแบบความรักที่เพิ่งเริ่มต้น ความรักที่เพิ่งเกิดใหม่ ความรักที่ยังไม่เก่า เป็นความรักที่ถึงแม้ว่าจะอยู่มาเป็น ห้า ปี สิบ ปี แต่ยังรู้สึกเหมือนกับความรักเนี้ยยังใหม่อยู่ มีการเริ่มต้น มีความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ๆ เกิดขึ้น อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้มีความรักเข้ามา คุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีอย่างอื่น ที่เป็นโอกาสที่ดีที่สวยงามในชีวิตเป็นทางออก เป็นหนทางไปสู่เส้นทางใหม่ก็เป็นได้นะคะ แต่มีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอน สำหรับคนที่อยากจะเข้ามามีความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากมาเปย์คุณค่ะ เขาอยากจะมาให้ตังไปกินหนม อยากจะมาโอนไวให้คุณนะคะ มีความรู้สึกที่พร้อมจะมอบให้แล้ว มีเหรียญอีกเต็มเลย ที่อยากจะมอบให้ รอที่จะมอบให้ อยากที่จะหยิบยื่นให้ ใจดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะคะว่าไพ่ใบนี้จะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ Wisdom in Play ค่ะ Our intuition knows more than we do อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ <laughs> ไพ่บอกว่า สัญชาตญาณของคุณนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณจะบอกเองว่าคุณควรที่จะทำอะไร ใครที่จะเข้ามาเป็นคนที่รักคุณ ใครที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณ ใครที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณนะคะ คุณนั่นแหละ สัญชาตญาณของคุณนั่นแหละ ที่จะรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร คุณและเขาควรจะดำเนินความสัมพันธ์ไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันดีกว่าค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไร ให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ เพื่อนๆไปคลั่งรักใครคะ หรือว่ามีใครมาคลั่งรักเพื่อนๆคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ สุดท้ายเราก็มากรีดไพ่อยู่ดีนะจ๊ะ มาดูกันจ้า ขอคำแนะนำดีๆให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ ใบนี้จ้า Look for a sign ค่ะ Success ค่ะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ In the near future ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ รอดูสัญญาณนะคะ จะมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้น อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะมีใครเข้ามาหรือว่าใครที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆดูสัญญาณก่อนนะคะ อย่าเพิ่งบุ่มบ่ามนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ Look for a sign ค่ะ ดูสัญญาณก่อนนะคะ สัญญาณนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ย บอกว่าจะมีโอกาสที่ดี จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของงานก็ได้นะคะ In the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้ค่ะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ขอให้เพื่อนๆรอดูสัญญาณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะว่าตรงหรือเปล่า วันหลังมาเล่นกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกันเลยจ้า Five Coins ค่ะ ห้าเหรียญค่ะ Justice ค่ะ Three of Swords ค่ะ Strength ค่ะ Ace of Wands ค่ะ Hangman ค่ะ Two of Swords ค่ะ The Lovers ค่ะ Ten of Coins ค่ะ Eight of Cups ค่ะ ใต้สำรับเป็น Page of Coins ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ วันนี้เอมิลี่ไม่ได้สับไพ่ให้ฟังนะคะ กลัวเพื่อนๆจะหนวกหู แล้วก็กลัวจะเสียเวลาด้วยค่ะ เอมิลี่ก็เลยเปิดไว้ให้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เอมิลี่สับไพ่ให้ฟัง สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ คนนี้นะคะ คนที่กำลังคลั่งรักเพื่อนๆนะคะ มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าเขาจะเป็นคนที่ได้มี commitment กับใคร หรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้ว หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีให้คุณ เป็นพลังงาน Page of Coins มีความรู้สึกที่ดี อยากจะเริ่มต้นกับคุณ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ อยากจะได้ใกล้ชิดกัน อยากจะมีเวลาใกล้ชิดกัน อยากจะได้เรียนรู้กัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ไปไหนด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน อยากมีคุณอยู่ในทุกๆอนูชีวิตของเขา อยากมีคุณอยู่ในทุกๆกิจกรรมที่เขาทำ ที่เขาอยากจะทำ ที่เขาต้องการจะทำ อยากเอาคุณไปด้วย อยากไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ว่าด้วยความที่เขาอาจจะมีคอมมิตเมนต์แล้ว หรือว่ามีตัวจริงของเขาแล้ว แต่เขาอาจจะยังไม่ได้จบกันนะคะ เขาอยากมีคุณ แต่เขามีไม่ได้ เขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกนึกถึงคุณ แต่ไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ ได้แต่เป็น hangman ก็คือห้อยหัวอยู่แบบนี้ รอเวลารอโอกาส ที่จะได้มาเจอคุณ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แล้ว คนที่มีตัวจริงอยู่แล้ว เขาคิดว่า ณ ขณะนี้ จุดที่ยุติธรรมสำหรับทุกคนก็คือ การอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ยังไม่ทำสิ่งที่ไม่ควร เขาจะตัดสิ่งต่างๆ ที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ยุติธรรมออกไปก่อน มีได้แต่ความคิดถึง เก็บไว้ในใจ รู้สึกในใจ ไม่แสดงออกมานะคะ ถ้าเป็นคนที่เขามีความสัมพันธ์แล้ว เขาจะไม่แสดงออกให้คุณเห็น เขาจะอยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆ อยู่ในมุมของเขา อาจจะเงียบจนคุณรู้สึกเจ็บนะคะ คุณรู้สึกเหมือนอกหัก เขาเองก็เจ็บเหมือนกันนะคะ ที่ไม่อาจจะคู่กันได้นะคะ เขามองว่ายังไม่ใช่เวลานี้ บางคนบางรายอาจจะได้มีการเดินออกจากความสัมพันธ์กันไป ไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ไปเริ่มต้นใหม่กับ passion ของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือในบางรายอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็เป็นได้จ้า เนี่ยแหละค่ะ คนที่คลั่งรักเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบนี้กันค่ะ Sharing นะคะ ไพ่บอกว่า there is giving in receiving and receiving in giving เอมิลี่เริ่มงงแล้วนะคะ มีการให้อยู่ในการรับ แล้วก็มีการรับอยู่ในการให้ ไม่รู้ว่าคุณไปให้หรือว่ารับอะไรกันนะคะ อาจจะเป็นการให้ความรู้สึกดีๆ การที่เขาให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ เขาก็ได้รับความรู้สึกที่ดี เขาก็รู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันค่ะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ตรงหรือว่าเป็นพลังงานที่เพื่อนๆไม่ต้องการนะคะ กองไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆรับไปแต่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดี สิ่งใดที่ไม่ต้องการ กองไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไร ให้กับเพื่อนๆ ที่เลือกกองลิลลี่นะจ๊ะ มาดูกันจ้า ใบนี้ค่ะ Be active ค่ะ แล้วก็ใบนี้ค่ะ Listen to your intuition นะคะ ก็ใบนี้จ้า Perfect timing ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง ทำอะไรด้วยความมั่นใจในตัวเองนะคะ คิดแล้วก็เชื่อเสมอว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ Perfect timing นะคะ จะมีช่วงเวลาที่ดี จะมีช่วงเวลาที่ perfect เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนในความสัมพันธ์ณตอนนี้ จะมีช่วงเวลาที่ดี จะมีช่วงเวลาที่ perfect เกิดขึ้นนะคะ ขอให้ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง Listen to your intuition ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังตัวเอง เชื่อตัวเองนะคะ ขอให้เชื่ออยู่เสมอว่าจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้ววันหลังมาฟังไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ